สวัสดีครับ MC ศูนย์โค้ดครับสมชายมาเดียม MC ศูนย์โค้ดครับวันนี้
แสง
ทิดแช้งจะพาไปไหนครับผม
พาไปดู ลูกพี่หมูวิดน้ำครับ
โอ้ไปที่เวียดนาม
วิดน้ำ
โอ้
แบบทันสมัยครับ
เวียดนามแบบไหนเนาะไปทำสิ โอ้
ใช้แรงไม่มาก
โอ้โห โอ้
โอ้
มาตัดหญ้าอะไรในน้ำครับท่าน มาตัดหน้า
ตัดหญ้าให้น้ำเลย
โอ้ แม่ นี่คือความสามารถพิเศษครับของเฮียหมู โอ้ อ๋อ นี่ฮะ โอ้สุดยอดสุดยอด พุ่งไปนู่นเลยครับ คือ รถหญ้านะครับ ฝนไม่ตกมา2
ใช้
อาทิตย์แล้วนะครับต้องใช้วิธีนี้นะฮะนี่ฮะ
แรงมาก
คือหน้าตาในขมักเขม้น ชุดระเบิด โอ้นี่ฮะ เฮียหมูครับ
คือที่
มันถูกวิธีหรือผิดวิธีครับแบบนี้
เจอฟังแล้ว
อ้าว
ตัดหญ้าไม่มีหญ้าให้ตัดไง
ไม่มีหญ้าให้ตัดแล้วครับตัดหมดแล้วหญ้าครับ มีแต่ น้ำนะครับ ที่จะให้สูบออกนะฮะเราต้องใช้วิธีนี้นะครับในการสูบครับ
ไม่ใช่พี่ ลูกออด อะไรมะลูกออดบ่มง
สระหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับผมพอดีฝนตกแล้วมันหมักหมมกัน เวลานานมันเกิดกลิ่นเหม็นครับก็ต้องสูบออกครับ สูบออกครับโดยใช้วิธีนี้นะฮะโดย เฮียหมู สู้ตายเนี่ย โอ้ สุดยอดครับผมอ่ะ ครับก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว รับชม อีกครั้ง ใน ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ